โอ้ กับบ้านแดง
เฮ้ยเกิดบ้านแดงเลย
มันแดงเหมือนกัน ตัดเครื่องเลยแล้วกัน
ดับเครื่องเลยแล้วกัน
อ้าวพี่จุ่มเต็ม
ก็แยกปั่น แยกปั่นเครื่องก็ได้ก็ได้นะ
แยกแหละ
เออแยกไปเลย
เฮ้ยไมเคิลตัวเดิมปะเนี่ย เออมันจ้องมันจ้องมันจ้องอยู่อยู่รถรถแดงตรงกลางมันจ้องมันจ้องผม
ใช่เหรอ <laughs>
เฮ้ย กำลังเดินเข้าไปไหนไม่เข้าไม่เข้ามันจ้องมันจ้อง
เข้าปะเข้าไหมเข้าไหม
ไม่เข้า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 
เออก็ไม่เข้ากูปั่นต่อ
ขั้นหนึ่งเหรอ
เหมือนขั้นหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
มันดูจ้องเขารู้อ่ะ มันดูจ้องเขารู้ เขารู้เปล่าวะ
<laughs>
ไม่ไม่หนึ่งละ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 
เฮ้ยเฮียไม่หนึ่งแล้วไอสัตว์ จริงแล้วบอกนะแต่พี่แอบ
อ่า
อยู่ ขวาล่างเล่นไหน
อยู่ซ้ายบน
โอเค ขวาล่างปั่นได้คนเดียวปั่นอยู่
หลบอืม มาซ้ายกลาง
ปั่นกลางแมปเลย เดี๋ยวเช็คให้ ไปไหน
อันหนึ่งน่าจะแขวนล่างกลางนะเดี๋ยวมาล่างกลาง
โอเค
แม่เทพล่างกลางอะ
อ่าเห็นละ
แขวน เดินไปขวาล่าง
ขวาล่างเยอะมาก
ขวาล่างขวาล่าง
ปัญหาคนอยู่ขวาล่าง
อุ้ยดูดเยอะอยู่นะมันดูดมันเยอะอยู่นะ โอ้ย กูก็ตกใจหมดไอ้ห่าโดนซะแรง
<laughs> มาซ้ำไอ้กล้อง
ลั่นเลย
กูแย่
ซ้ำซ้ำหรือจะเอามือมันดูดไปเยอะแล้วนะ
อยู่ไหน
เฮ้ยเดินไวจังวะ
อยู่ไหนบี
บ้านฟ้า
มีชื่อซาดาโกะนะเนี่ย มีป่าวะทุกคนเมื่อกี้ผมปั่นเยอะมากจะเสร็จอยู่แล้วนะ
อยู่ซ้ายบนสองเครื่องเลยเหรอ
ไล่มึงบ้านฟ้าใช่ป่ะ
เอาไปเล่นซ้ายบนอ่าแล้วฉีกแล้วฉีกมาแล้วฉีกมาแล้ว
เอาชิบหายละ
กล้องมานะคือกัน
เออเออเออวิ่งออกไปแล้วออกไปแล้วแล้วเริ่มเลย
เอาไปเล่นซ้ายบนแมทเทพ
เดี๋ยวไปปั่นล่างกลาง
เข้าบ้านแดงกูเข้าบ้านแดงกูเข้าบ้านแดง ไม่ทันว่ะล้มน่าจะล้มนะ
ล้มอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแทงมาเนี่ยทำไมมันมันรอติดหลังมาเนี่ย
ไม่แทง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 
อ๋อ ทำไมมันดูดนานขนาดนั้นวะ มันดูดไปแค่สองคนเองมั้ง โอเค
บีรักเล่นมาแดงไปเลยนะ
ได้ได้ได้ เล่นหน้าบ้านแดงอ่ะยังเข้าไม่ได้
ปั่นอยู่ซ้ายล่างกับล่างกลาง เครื่องติดกันเลย
เล่นบ้านแดงอ่ะ
ขวาเล่นได้ยาวๆเลย เล่นไหน
ขวาบนพี่ หลังบ้านแดงอ่ะ ตายากไปละตีตายากไม่โดน
สู่ซ้ายล่าง
เปิดล่างกลาง
เรามาขวากลาง
ล่างกลาง
แอล ที แย่จัด
มึงถัดลงไปไม้เยอะเยอะ แอล ที อะไรรอบนั้นก็มีไม้
เป็นขวาล่าง
อ่ะลงเออลงไปมันต่อต่อมันทอดลงไปเลยน่ะ แล้วแล้วก็แล้วก็ออก
รอบอ้วนไง
อืม
ซ้ายล่างได้
เนี่ย ร่างกลางแมทเทพเลยมาถึงก็ประตูเลย
มีงกไว้เกินไปหรือเปล่า โอ้โหกูงกจัด
เอาไฮไลท์ อยู่ไฮไลท์
ขาดไม่ทันพี่ จานเข้าไม้
ดิ้นได้นี่
เลยเดินได้เดินได้ประตูอยู่นี่นะ
รูไหนใกล้กว่าซ้ายล่างขวาบน
นี่ ล่างล่างก็ใกล้ล่างใกล้ว่าใกล้
ไปเลยโดดเลย หลอกตายากไปทีแค่นั้นแหละ
นี่หมดเลย
ลอกลอกลอก
เออ หลอกเลยหลอกเลยมึงเชื่อกู
หลอกใครยาก ตี
อยู่ไหนแล้ว
เอ็ก
เออ
เออวิ่งมาวิ่งมา
สวย
เฮ้ยเซเบสปะเนี่ย
เอาเอ้ยเซเบสเหรอ
โอ้เซเบสเหรอ ทำไมมัน
อุ้มกูอุ้มกูเซเบสเซเบสเซเบส
เออโอ้มี เซเบสด้วยเหรอ
ใส่แม่เทพอ่ะ
เย็ดแม่รู้มาก มันช่วยยัง
ยังพี่ยังยังยัง เพื่อนอยู่ข้างหลังพี่เอกอ่ะ
นานวะ
พี่เอก
ช่วยไงได้วะเนี่ย
อะไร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 กับกูบีเรียกกูทำไมน้อง
เพื่อนมันแอบ
จะช่วยไงได้วะเนี่ย
ต้องรอขั้นสามหมดด้วย
เดี๋ยวรอรอหมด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 
เราหมดแล้ว
ต้องรอขั้นสามหมด
รอหมด
มันเซฟเบสอ่ะ เพื่อนไปแอบอยู่ข้างหลังพี่เอกอะมันไม่กล้ามันกลัว หมดแล้ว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 
มามามากล้องมากล้องกล้องฮิวยัง
เพื่อนชิดเพื่อนเข้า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 
ไปไปเนี่ย หิวก่อนหิวก่อนมันเข้ามันเข้า
เอ้าโห
โอ้ยไปเกี่ยวคู่เหรอ
โอ้
เย็ดแม
เอา
่
เกี่ยวคู่พี่
โหแม่งเพิ่งหมดอ่ะเนี่ยไอ้สัตว์
ฟ้า
แย่แล้วอย่างนี้ ดักเอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนแย่
เพื่อนล้ม น่าจะเกี่ยวคู่
หลุดไวโคตร
โอ้โหคือแบบไวสัตว์เลย
พังไม้ยาว
กล้องกล้องคันออกกล้องคันเอ้ยไม่ได้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยเพื่อนล้มอีก แย่ละ
ไปละ
ไอ้เหี้ย
จะจิ้มจะดึงให้ไปละไปละ ไปละเป้าหมาย โอเค
แล้วกูคานไอ้สัตว์
ผ่านได้ออกได้ เสาน่าจะหมดแล้วมั้ง ก่อนได้สองคน
เดี๋ยวมันน่าเดี๋ยวมันน่าจะเอาเพื่อน
แล้วกูขึ้นหิ้ง
พอเพื่อนมันเอาเพื่อนมัน ใกล้ใกล้ออกกว่า โอ้แม่งดูดไวสัตว์เลย
มีเสา เขียวน่าจะเขียวคู่พี่เขียวคู่
หมดแบบแบบกูก็วิ่งมาแล้วนะสักพักหนึ่ง
เฮ้ยมีบ้านฟ้าป่ะเนี่ย
บ้านฟ้าเหมือนจะไม่มีนะเหมือนไม่ใช่
อาสาไม่มี
เบสเปล่า
ไม่มี
ไม่แน่ใจพี่
กูคานเลยสัตว์
ไม่มี ต้องไม่มีดิ
เฮ้ยเฮ้ยกูกดแม่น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 มีว่ะเฮียไม่ทัน โอ้โหไม่ทัน
เรียบร้อย
โอ้แม่งดูดไวมาก
เที่ยวไวสะดุ้งเลยกูสะดุ้งเลย
ดูดแบบโหคือแบบ แม่งปึ๊ดแบบปึ๊ดเดียวเลยอ่ะ แล้วกูดิ้นหลุดไงไอ้สัตว์
เอ้ยแล้วหลุดไง
แล้วโซโหดิ้นหลุดไง หลอกตายากไงหลอกตายาก
แล้วกูดิ้นกูไม่มีหรอกตายยากอ่ะ กูมีแต่
แล้วมันเอาฟันกูซ้ำ
perk ลายกูมีแต่ perk ลายกูมีแต่ perk ลาย
โอ้โห ผมว่าเขียวคู่อะไรเขียวคู่ หลุดไวขนาดนั้นอะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์
อ่าเขียวคู่จริงอะ
แม่
มีกลืนกินด้วย
หลุดไว้ เป็นนี้หลุดไว้
โอ้คือแบบเข้าไปช่วยคือบทปุ๊บเข้าไปช่วยปั๊บแม่งปึ๊ดโอ้โหเหี้ยอะไรวะน่ะ